สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน สืบเนื่องมาจากติ่ง เอฟ ซี หมอลำนะครับ ที่เห็นข่าวบอสบิ๊กไปออกรายการคุยแซบโชว์ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับ เห็นไปออกรายการนี้บ่อยๆ จึงเกิดอาการมโนนะครับ โดยคิดว่าบอสบิ๊กต้องเสียเงินจ้างไปออกรายการนี้แน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมีการพูดแซะกันภายในกลุ่มนะครับ คงคิดว่าอาจจะเหมือนกับศิลปินของตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยล่าสุดเพจธนงศักดิ์ศรีสุพรรณ ผู้จัดการโบ๊ทนะครับ ผู้จัดการคิวงานของวงโตเกียวมิวสิกก็ได้โพสต์ข้อความว่า เห็นบอกว่าโตเกียวมิวสิกไปออกรายการเสียเงินไปออก เรื่องอะไรจะเสียเงินจ๊ะ มีแต่รายการติดต่อให้ไปออก เจ็ดแปด รายการแล้ว ไม่รับเฉยๆ เพราะว่างานเยอะจ้าช่วงนี้ ถึงคนคอมเมนต์มั่ว โตเกียวมิวสิกไปออกแต่ละรายการ ได้ทั้งค่าตัวแล้วก็ค่าน้ำมันค่าเสียเวลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นที่อิจฉาระอาใจจริงๆนะครับ กับติ่งหมอลำจอมมโนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่คิดว่าอย่างนู้นอย่างนี้เป็นตุเป็นตะนะครับ เอฟ ซี สำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับ คนนี้นะครับ เขามีแสงเป็นของตัวเองนะครับ บอสบิ๊กนี่เป็นคนมีแสงเป็นของตนเอง เวลาเขาขึ้นไลฟ์สดแต่ละครั้งนะครับ ในช่อง TikTok คุณดูนะครับ ยอดวิวนี่หลักหมื่นหลักแสนทั้งสิ้นเลยนะครับ ในการขึ้นไลฟ์สดแต่ละครั้งของเขานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จึงไม่จำเป็นใดๆเลยนะครับ ที่จะต้องไปจ่ายเงินจ้างออกรายการทีวีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เวลาของบอสบิ๊กนี่เป็นเงินเป็นทองทุกฝีก้าวนะครับ สำหรับบอสบิ๊กคนนี้ แต่ละแพลตฟอร์มของเขานะครับ YouTube TikTok แอปฟ้านะครับ ที่เขาทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดลงนี่นะครับ มียอดวิวยอดคนดูนี่หลักหมื่นหลักแสนทั้งสิ้นเลยนะครับ ในแต่ละคลิปนะครับ อันนี้ก็พิสูจน์ได้นะครับว่าเขานี่ของจริง เขาดังจริงปังจริงนะครับ ผยบฟินแลนด์คนนี้นะครับ เขาปังเขาดังนะครับ เขามีแสงในตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และผู้จัดการโบ๊ทก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะครับ โดยบอกว่าคิวงานโตเกียวมิวสิกฤดูกาลนี้ รวมทั้งคอนเสิร์ตวงใหญ่ คอนเสิร์ต สอง ชั่วโมง อีเวนต์ต่างๆ เกือบ สี่ร้อย คิว คิดเอาว่าใครปังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คิวงานฤดูกาลหน้านี่เยอะจริงๆเลยนะครับ สี่ร้อย คิวงานนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ปังสุดปังเลยนะครับ ทำเอาติ่งหมอลำนี่ถึงกับอ้าปากค้างนะครับ ด้วยความอิจฉานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ โดยบอกว่าเลิศสุดๆค่ะ สุดยอดนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าสะใจให้มันรู้เสียบ้าง ยุคเด็กเจนวายปังไม่หยุดจ้านะครับ และติ่งหมอลำก็เข้ามาคอมเมนต์โดยบอกว่าว้ายไม่จริงไม่จริง พ่อใหญ่โน้ตเจ้าปั่นอีกแล้ว เพิ่งตั้งวงเมื่อวาน จะมาสี่ร้อยคิวได้ยังไงนะครับ โอ้ยไม่เชื่อไม่เชื่อ ความดันขึ้นแล้ว จะก้มกัดแตดก็ติดพุง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เรียกได้ว่าติ่งหมอลำออกมาดิ้นพล่านพล่านเลยนะครับ เพราะรู้ว่าฤดูกาลหน้าของวงโตเกียวมิวสิกนี่คิวงานพุ่งสูงเลี้ยวถึง สี่ร้อย คิวเลยนะครับ ดิ้นกัน นะครับ เก็บอาการไม่อยู่เลยนะครับ ทำเอาติ่งหมอลำนี่รับไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่งานโตเกียวมิวสิกมีคิวงานเยอะเกินหน้าเกินตาศิลปินของตนเองนะครับ ที่ชอบเกาหอย ด้านหน้าเวทีให้ เอฟ ซี ตัวเองดูนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านต่อมาก็บอกว่าเรามันเลิศอยู่แล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า อุ๊ย อย่าเพิ่งพากันกัดเตะตายล่ะ คิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนกันหมดหรือไง อีติง อันเดอร์กราวด์วัดกันที่ผลงานค่ะ นี่ผู้จัดการค่ายเขามา confirm เองนะ ธรรมดาผู้จัดการเขาจะไม่มายุ่งเรื่องไร้สาระปัญญาอ่อนแบบนี้ ดูโปรไฟล์ผู้จัดการด้วย มีทั้งการศึกษาคุณวุฒิและวัยวุฒิคุณภาพล้วนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และท่านสุดท้ายก็บอกว่าความอิจฉาล้วนๆ จะให้เป็นเหมือนแม่มันให้ได้จริงๆเนาะซุมปึกเสียให้เขาปึกคือเจ้าของ หุยคนผู้ว่าก็ได้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจของผู้จัดการโบ๊ทธนงศักดิ์ศรีสุพรรณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน